ผมประทับใจเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็สิ่งแวดล้อม คือมันสวยมาก และที่สำคัญคือมันหนาวอะครับ มันหนาว มันมันได้เห็นหมอกได้สูดอากาศธรรมชาติ ซึ่งในเมืองมันหาได้ยากอะ
ทิวเขาสลับซับซ้อนเป็นทิวทัศน์ที่เราเห็นได้ในทางภาคเหนือของไทย พื้นที่สีเขียวไกลสุดสายตาและอากาศที่เย็นสบาย คือของขวัญวันพักผ่อนของนักเดินทาง น่าน คือจังหวัดทางภาคเหนือที่กำลังเติบโตด้านการท่องเที่ยว พื้นที่หลายแห่งถูกปรับแต่งเพื่อต้อนรับนักเดินทางขณะที่ประวัติศาสตร์อันยาวนานของที่นี่ ก็ถูกปัดฝุ่น เผยเสน่ห์ของอดีตการให้เราได้ชื่นชม วัดภูมินทร์ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองน่าน คือหนึ่งในสถานที่สำคัญที่นักท่องเที่ยวไม่เคยพลาด เมื่อได้เดินทางมาวัดแห่งนี้ วัดภูมินทร์เดิมชื่อวัดพรหมินทร์ ตั้งชื่อตามเจ้าเจตบุตรพรหมินทร์ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า หรือเมื่อ สี่ร้อย กว่าปีมาแล้ว สร้างเป็นทรงจตุรมุขสีขาว มีพระอุโบสถและพระวิหารอยู่ในหลังคาเดียวกันภายในเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่สี่องค์ หันพระพักตร์รับประตูทั้งสี่ทิศ ถึงแม้ว่าวัดภูมินทร์จะมีพื้นที่ไม่ใหญ่นัก แต่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็ต้องเผื่อเวลาสำหรับการชมภายในพระอุโบสถพอสมควร เพราะนอกจากการเข้ามากราบพระพุทธรูปแล้ว จิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถก็คือจุดสำคัญที่ทุกคนห้ามพลาดค่ะ ภาพชายกำลังป้องปากเพื่อกล่าวอะไรบางอย่างแก่หญิงสาว คือภาพที่โด่งดังที่สุดด้วยท่าทางที่คลุมเครือ สร้างคำถามมากมายแก่ผู้เข้ามาชมว่า ชายหนุ่มกำลังพูดอะไรแก่หญิงสาว เป็นความพิศวงและชวนหลงไหลมายาวนานหลายร้อยปี
คุณลุงครับอะไรที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยววัดแห่งนี้ครับผม
หนึ่ง
ครับ
วัดนี้เขาจะมีพระพุทธรูปสี่องค์
ครับ
สองจิตรกรรมฝาผนังวัดภูมินทร์วาดมาร้อยห้าสิบกว่าปีนะฮะเนี่ยที่เขาจะมาดูกัน
ครับอืม
โดยเฉพาะปู่ม่านย่าม่านกระซิบรักบรรลือโลกยังคงสภาพเดิมอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วาดมาร้อยห้าสิบสองปี
โห
คนวาดภาพนี้เขาชื่อหนานบัวผันเป็นชาวไทยลื้อ
ครับ ครับ 啊，绘画家呢，他叫南波盘的，然后这个画呢已经一百五十二年了，但是有些地方就是已经不见了呀。啊，不过百分之八十还是原来的那个，还是蛮漂亮的。อ่าจิตรกรรมฝาผนังนะครับเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรมั้งครับคุณลุง
จะเป็นจิตรกรรมเกี่ยวกับเรื่องพระพุทธเจ้านะฮะ
พระพุทธเจ้า
เรื่องคันธกุมารชาดก
คันธกุมารชาดก
คันธกุมารชาดกก็คือพระพุทธเจ้าที่ท่านเสวยชาติตอนเป็นมนุษย์
อืม
ชื่อคันธกุมาร
ครับ
สองประเพณีวัฒนธรรมของล้านนา
ครับ
สามวิถีชีวิตของชาวไทยลื้อนี่นะฮะเจ้าเล่าแล้วก็ปู่ม่านย่าม่าน
อืม อ่าคุณลุงครับผมอยากจะรู้เกี่ยวกับจิตรกรรมฝาผนังทางเนี้ยครับว่ามันมันเป็นประวัติที่มาอะไรยังไงครับ
ครับ อ๋อครับวัดภูมินทร์เราเรียนแบบวัดอนันทเจดีย์พุกามประเทศพม่า
ครับ ครับ
จังหวัดน่านพม่าเขาก็เคยมาครองเมืองเราสองร้อยกว่าปีนะฮะเขาก็เลยจินตนาการวาดรูปพม่าเอามาเป็นจิตรกรรมฝาผนังวัดภูมินทร์ส่วนคำกระซิบเดี๋ยวจะกระซิบให้ฟัง
ครับ อา โอเค
<laughs> ที่มากัน มากๆนี่นะฮะที่เขามาดูก็มาดูนี่แหละปู่ม่านย่าม่านนี่แหละ
เขากระซิบยังไงเขาไม่ได้คุยกันแบบนี้เขาต้องแบบฉันรักเธออะไรเงี้ยกระซิบอย่างนี้เหรอครับ
ไม่ อ่า จริงๆเขาอาจจะคุยอะไรกันก็ได้ใช่ไหมแต่คนแต่งก็ไปแต่งว่ากระซิบรัก
อ่าครับ อ่าครับ
มันก็เลยดังเพราะกระซิบรักนี่แหละ
嗯，很漂亮，这个就是悄悄说我爱你这个图片呢，悄悄说我爱你。ครั้งแรกที่ได้มาจังหวัดน่านนะครับผมก็แปลกใจมากเลยมีรูปรูปหนึ่งเต็มไปหมดเลยเป็นผู้หญิงผู้ชายกระซิบกันครับผมจนได้มาเจอคำตอบที่วัดภูมินทร์นะครับว่าภาพวาดเนี่ยเป็นของคนที่ชื่อหนานบัวผันนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีแล้ววาดภาพนี้นะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาวัดภูมินทร์ก็มาดูภาพวาดนี้ครับภาพวาดของอ่าปู่ม่านย่าม่านกระซิบรักกันครับผม แล้วก็ส่วนที่ผมน่าทึ่งมากเลยนะ ผมผมยังแปลกใจอยู่เลยเพราะว่าคุณลุงเขาบอกว่า เขาเขาจะเจาะหูอะครับแล้วก็ส่วนของย่าม่านเนี่ย หูเนี่ยเขาจะทำด้วยทองคำผสมอะอะไรสักอย่างนี่แหละเขียนชื่อที่อยู่ เป็นเหมือนกับบัตรประชาชนของคนสมัยเมื่อก่อนนะครับแล้วเขาก็ม้วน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 แล้วเสียบไว้ที่หู เวลาสมมุติว่าจะทำมีทางการตรวจหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะดึงออกมาเนี่ยบัตรประชาชนของฉันแล้วก็ม้วนเสียบไว้ที่เดิมน่าทึ่งมากครับต้องลองมาดูสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับถ้าสมมุติว่าได้มาโอกาสได้ได้มีโอกาสมานะครับก็จะต้องมาที่วัดภูมินทร์นะครับผมเพราะว่ารูปภาพที่อยู่บนฝาผนังในตัววัดเนี่ยดังไปทั่วโลกเลยครับก็คือภาพวาดของปู่ม่านย่าม่านที่กระซิบรักกัน ครับผมต้องมาจริงๆครับถ้าไม่มาดูถือว่ามาไม่ถึงครับผม啊，就是有一个画画，这个全世界都很出名，很多人都知道这个画画画在墙上的，他就是一位男士和女士嘛，叫卜曼亚曼，啊哈，他们在在悄悄说话，说我爱你，挺浪漫的一个画笔，然后里面呢，就是耳朵也有那个身份证，要自己过来看。如果不过来这个ภูมิน寺庙啊，就好像没有来到过难府这个地方。
จากภาพการกระซิบรักอันโด่งดัง เราเดินทางฝ่าหมอกไปในเมืองที่มีภูเขาล้อมรอบ เพื่อไปเห็นสิ่งมหัศจรรย์ด้วยสองตาของเราเอง นั่นก็คือบ่อเกลือภูเขาโบราณค่ะ
อ่าพี่สาโรจน์ครับผมอยากจะสอบถามนิดนึงว่าบ่อบ่อเกลือเนี่ยประวัติความเป็นไปเป็นมายังไงมั้งครับพี่
อ๋อที่บ่อเกลือของเรานี่นะ
ใช่ครับผม
อ่าเดิมทีเนี่ย บ่อเกลือเนี่ยบริเวณเนี้ยจะเป็นป่าที่มีความ เป็นอยู่ในป่าที่มีความรกชัดมากเป็นป่าป่าดงดิบ
ครับ
แล้วก็มีนายพรานคนหนึ่ง
ครับ
ตามรอยสัตว์ขึ้นมา
ครับ
ว่าเอ๊ะทำไมสัตว์มันมากินน้ำในในบ่อตรงเนี้ย
ครับ
อ่าก็เลยเอาความเนี้ยกลับไปบ้านก็เลยไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟังอะว่าประมาณว่าเออข้าไปเจอน้ำที่เนี่ยนะมันมีความไม่เหมือนที่อื่น
ครับ ครับ
รสชาติแปลกๆเนี่ย
ครับ
ก็เลยความนี้ก็เลยไปปากต่อปากคำต่อคำก็เลยไปหาผู้ครองนครน่าน ผู้ครองนครในสมัยนั้น
อ๋อครับผม
ผู้ครองนครสมัยนั้นก็มีความอยากเห็นอยากเห็นว่าเอ๊ะมันคืออะไรก็เลยส่งคนขึ้นมาดูชิมดูว่าเอ๊ะมันมันจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็เลยขึ้นมามาชิมดูแล้วก็ เขาก็เอาความนี้ไปไปก็บอกเหมือนกันก็บอกว่าไปบอกทางผู้ครองนครผู้ครองนครก็เลย
ครับ
อ่าถามว่ามันคืออะไรเขาบอกน่าจะเป็นเกลือก็เลยเอาขอคนมาจาก ในเมือง
ครับ
เรามาตั้งรกรากอยู่ที่นี่มาเพื่อที่จะต้มเกลือแล้วก็จะไปเอาเกลือตัวนี้ไปให้ผู้ครองนครสุโขทัยในสมัยนั้น จนมีคำกล่าวที่ว่าบ่อเกลือนี่คือบ่อเกลือเมืองแห่งทองคำขาว
โอ้ประมาณประมาณกี่ปีแล้วครับบ่อบ่อเนี่ยครับ
บ่อเกลือของเรานี่ น่าจะมาประมาณมากกว่าแปดร้อยปีครับผม
โอ้มากกว่าแปดร้อยปีแล้วเหรอครับแล้วเรื่องเล่านี่ก็ประมาณแปดร้อยปีเลยเหรอครับ
ครับผม ประมาณแปดร้อยปีครับเล่าปากต่อปากคำต่อคำมาเล่ากันมาด้วย
อ๋อ
แล้วทางวิทยาศาสตร์นี่สันนิษฐานว่าบริเวณนี้น่าจะเป็น
ครับ
ทะเลมาก่อน แล้วข้างล่างเนี่ยน่าจะเป็นโดมเกลือแล้วก็น้ำในดินน่ะไหลผ่านโดมเกลือแล้วมาผุดเป็นตอน้ำเกลือตาน้ำเกลืออยู่ที่นี่
อืม อืมครับ
ซึ่งบ่อเกลือของเรานี้ก็มีอยู่เก้าบ่อ
ครับ
ก็จะไหลมาตามตามร่องเขาอะ ร่องเขามาเรื่อยๆตรงบ่อเกลือตรงนี้บ่อนึงแล้วก็ที่ใช้การได้ทุกวันนี้ที่เป็นชื่อเสียงก็คือ
อ๋อ ครับ
ของบ่อเกลือของของเราก็คือบ่อตรงนี้แล้วก็บ่ออีกบ่อนึงคือบ่อสังคำ
ครับผม
แล้วอีกจุดนึงก็ที่บ้าน บ้านสะเละบ้านบ้านสะเละจะเป็นบ่อเกลือสีชมพู
ครับ ที่นี่ก็มีประวัติยาวนานมาแปดร้อยกว่าปีแล้วเนาะครับเนาะ
ประมาณนั้นนะครับ
โห哦，这里就很久很久的历史了，大概八百年了哦。แล้วเกลือของที่เนี่ยครับมีลักษณะเป็นยังไงมั่งครับ
เกลือที่นี่เขาจะเป็นลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆเป็นการเม็ดเล็กๆละเอียด แล้วก็กระบวนการผลิตเกลือของเราจะไม่เหมือนที่อื่นของเรานี่คือตักน้ำเกลือขึ้นมาแล้วก็มาเคี่ยวมาต้มในกระทะใบบัวซึ่ง
ครับ
ก็ใช้เวลาต้มอยู่ประมาณ
อืม
สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงถึงจะได้เกลือที่เนื้อเกลือที่บริสุทธิ์เกลือที่นี่จะหวานแล้วก็จะมีรสชาติไม่เหมือนที่อื่นถามว่าหวานหวานเพราะอะไรหวานเพราะเราทำด้วยใจด้วยใจรัก
อืม อืม อ่าพี่สาโรจน์ครับแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยที่เขามาที่บ่อเกลือที่เนี่ยครับเขามาทำอะไรกันบ้างครับพี่
ครับผม โดยมากก็หนึ่งก็คืออยากจะมาดูความมหัศจรรย์ของบ่อเกลือว่าเอ๊ะทำไมบ่อเกลือของเราเนี่ยเออทำไมต้องมีบ่อเกลือบนบนภูเขา นะครับสองก็คือมามาที่นี่คุณจะได้เห็นวิถีชีวิตชุมชนการต้มเกลือแบบโบราณ
อืมครับ
แล้วก็
อืมครับ
ที่ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือที่เนี่ยอากาศเขาจะดีมาก อะไรของนิ่ม อะไร
好深啊十五米吧大概พี่ครับผมถามนิดนึงอันนี้คืออะไรครับทำอะไรอยู่ครับ
อ่าตัวนี้คือกระทะที่เราใช้ในการต้มเกลือหลังจากที่
อืม
เราตักน้ำเกลือประมาณ อ่าเก้าสิบลิตรนะครับเข้ามาเต็มเต็มข้างบนเนี่ย
ครับ เต็มนี่เลย
เต็มกระทะแล้วเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ
อ๋อ แล้วมันก็จะเริ่มตกผลึก
แล้ว มันก็จะแห้งลงไปเรื่อยๆ
อ๋อครับ
แห้งไปเรื่อยๆเหลือแต่เนื้อเกลือนะครับ
อ๋อ
เอาลองน้องลองตักดูครับผม
ให้ผมตัก
ตักดูได้ครับผมดูเนื้อเกลือว่าเป็นยังไงข้างบนนี้คือเกลือนะฮะ
เฮ้ย โอ้ 是盐
เนี่ยดู เนี่ยครับ อ่าถามว่าตัวนี้คืออะไรคือเกลือที่เราหลังจากที่เราอ่าเรา เคี่ยวพอได้เนื้อเกลือแล้ว
ครับ
แล้วก็มาใส่ตะกร้าไว้
อ๋อ
ตักตรงนี้มาใส่ตรงเนี้ย เพื่อที่จะให้อ่าเกลือสะเด็ดน้ำหลังจากเห็นว่าเกลือสะเด็ดน้ำได้ที่แล้วเราก็เอาเกลือตัวนี้ไปใส่ทักเกลือที่ผมนำเรียนไปเมื่อกี้ครับ
อ๋อครับ
อ่านี่คือเกลือที่หลังจากที่เราเอาน้ำเกลือมามาต้ม แล้วก็ได้คือนี่คือเนื้อเกลือ
ครับ ก็คือได้จากบ่อเมื่อกี้แล้ว
ครับผมเดิมที
เอามาต้มเป็นอย่างนี้เลย
ตรงนี้คือจะอ่าก็อย่างที่ผมนำเรียนนะฮะก็จะเป็นเม็ดเป็นตกผลึกเป็นเม็ดเล็กๆนะครับซึ่งค่อนข้างจะละเอียดนะครับ
ครับ
เขาจะมีความความวาวความมันอยู่ในตัวของเขา
อืม
หลังจากที่เราทำเกลือมาแล้วเสร็จแล้ว
อ่าครับพี่
เราก็จะเอาเกลือมาคั่ว
ครับ
คั่วเพื่อที่จะให้มีหนึ่งคือไล่ความชื้น
ครับ
สองก็ไล่ ฆ่าพิษในตัวนะครับตัวนี้ก็ทำเป็นแพ็กเกจของฝาก พึงรักษาความรักที่คุณมีให้ต่อกันไว้
อืม
ดุจเกลือรักษาความเค็ม
ไอ้ยะครับผม
นะครับตัวนี้ก็คือของฝากนี่คือดอกเกลือ
ครับผม
นะครับ
อันนี้ดอกเกลือ
นี่กระปุกใหญ่
ครับ
อันนี้กระปุกเล็กนะครับแล้วแต่ใครชอบแล้วตรงนี้จะเป็นเกลือสปา
ครับผม
นะครับตัวนี้รู้สึกจะเป็นส่วนผสมของ
อ๋อ
น้ำนมน้ำนมข้าวนะครับ
อืม
ดมตามกลิ่นนะครับตัวนี้
เอ้ยหอม
ก็จะเป็นผสมของอ่าฝาง
ฝัง
ฝางคือสมัยก่อนเนี่ยเราจะมาใช้ในการต้มต้มฝางแล้วกินกินแทนข้าวได้ แล้วก็มีสรรพคุณในการส่วนเกี่ยวกับเรื่องของผิวพรรณเกลือผิวพรรณด้วย
哦，这个挺不错的。他说这个就是在 S P A 用的，嗯，可可以啊、呃摩摩擦在皮肤上面，就是美白、保护皮肤。这个和牛奶啊、呃混在一起的。หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้มีโอกาสไปที่บ่อเกลือเนาะก็ พอไปถึงเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเอ้ยที่เนี่ยหนาว ตอนแรกผมรู้สึกเลยนะว่าหนาวแต่ก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าทำไมทำไมถึงหนาวเข้าใจว่าอ๋ออยู่บนภูเขาอะไรอย่างนี้จนมาเจอพี่คนหนึ่งที่เขาเป็นวิทยากรนะครับเขาก็บอกว่าที่เนี่ยเป็นบ่อเกลือนะมีบ่อเกลือเนี่ยประมาณ แปดเก้า บ่ออยู่ในหุบเขา ก็ถ้าสมมติว่า ได้มีโอกาสมาที่บ่อเกลือที่จังหวัดน่านเนี่ยนะครับก็จะได้เห็นกรรมวิธีการผลิต ตั้งแต่ต้น ยันจบเลยครับผมตั้งแต่เป็นบ่อนะครับตักน้ำขึ้นมาเอาน้ำมาพักไว้เอาไปต้มต้มเสร็จตกผลึกแล้วตักขึ้นมาตากตากให้แห้งแล้วก็เอาไปโอ้ขั้นตอนเยอะแยะมากมายเลยครับเป็นขั้นตอนที่ผมไม่เคยเห็นซึ่งซึ่งซึ่งผมก็สงสัยเหมือนกันว่าไอ้นาเกลือเนี่ยเขาทำกันยังไง วันนี้ก็เพิ่งได้เห็นแต่ที่สำคัญคือมันอยู่บนภูเขาอ่ะ เอออันเนี้ยผมว่ามันแปลก 啊，如果你有机会过来这这个地方啊，就是บ่อเกลือ，你就会看到生产的过程当中，一二三四，从就是那个洞，他们用一个桶啊打水上来，然后把水呢端过去一个地方，然后拿这个水过过去煮，煮到它有盐呐、啊，有盐，然后拿盐上来，然后晾一下，晾让它干，但还是不能用啊，还是要通过过程当中有有有几个过程当中蛮感兴趣的，而且它不是在海边，它就是在山上啊，必必须过来这里看一下。
เรานั่งรถจากอำเภอบ่อเกลือผ่านภูเขาสูงใหญ่ที่วางตัวสลับซับซ้อน เพื่อมาชมวิถีชีวิตของคนไทยลื้อที่อำเภอปัว ซึ่งเป็นอำเภอที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากจากนักท่องเที่ยว ทำให้เกิดร้านค้ามากมาย ที่ดึงเอาเอกลักษณ์พื้นถิ่นมาเป็นจุดขาย
อ่าพี่พนมครับไทยลื้อคืออะไรครับพี่
ไทยลื้อคือ ชนชนชาติหนึ่ง
ชนชาติหนึ่ง
ครับ
อืมเป็นเป็นเป็นคนไทย
เป็นคนไทยอพยพมาจากสิบสองปันนา ยูนาน
อ๋อเป็นเชื้อสายจีนเลย
ครับ
อ่าร้านที่พี่พนมทำเนี่ยมีร้านอะไรบ้างครับพี่
มีร้าน ผ้าทอลายน้ำไหล ลายไทยลื้อแล้วก็ร้านกาแฟแล้วก็โฮมสเตย์
อืม กาแฟนี่ก็เป็นกาแฟไทยลื้อ
กาแฟเป็นผลิตผลของเมืองน่าน
ใช่ไหมครับ แล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างครับเอกเอกลักษณ์ของกาแฟไทยลื้ออย่างเงี้ยครับ
กาแฟเมืองน่านอ่ะพื้นที่มันสูง
ครับ
รสชาติก็อาจจะนุ่มกว่าที่อื่นนิดนึงประมาณนั้น
อ๋อแล้วผ้าทอล่ะครับผ้าเลาะผ้าทอนี่เป็นยังไงมั่งครับพี่
ผ้าทอจะเป็นลายดั้งเดิมก็เป็นลายลื้อแล้วก็จะมีลายน้ำไหล
ครับ
ผสมกัน
ลายลื้อกับลายน้ำไหล
เรียกว่า ครับ เรียกว่าลายน้ำไหลไทยลื้อ
ครับแล้วก็ลายเนี่ยครับลายมันเป็นยังไงมั่งครับลายไทยลื้อลายน้ำไหลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลายลื้อมันเป็นลายดั้งเดิมที่ว่าตกทอดกันมา พอชน
ครับผม
ชนชาติลื้อเนี่ย จะรักษาเอกลักษณ์ของของลายไว้
ครับ
ลายลายน้ำไหลเนี่ยจะมาหลังนิดนึงประยุกต์ประยุกต์ขึ้นมา ก็เป็นน้ำไหลไทยลื้อ
อ๋อ อ๋อครับผม อ่าผมอยากให้พี่โชว์ให้ผมดูหน่อยได้ไหมว่าแต่อันไหนคือลายน้ำไหลอันไหนคือลายไทยลื้ออะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อันนี้ อันนี้จะเป็นน้ำไหลอยากจัก
อ่า อ่าเป็นน้ำไหลอันนี้คือลายน้ำไหลละ
ครับ ลายน้ำไหลอันนี้เป็นลื้อ
อืมอันนี้คือลายลื้อเลย
ลายลื้อครับอันนี้น้ำไหลผสมกันน้ำน้ำไหลไทยลื้อ
ครับ อ๋อเพราะฉะนั้นผ้าผืนนี้ก็เรียกว่าผ้าลายน้ำไหลไทยลื้อ
ไทยลื้อ
อ๋อ我懂了就是这个画呀，这个画叫น้ำไหล然后这个画呢就叫ไทลื้อ所以这个这个布料有两两个画放在一起，这个就叫啊、น้ำไหลไทลื้อ嗯我明白。อ๋อผมผมถามนิดนึงแล้วแล้วแล้วตอนนี้คุณแม่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อันนี้ทอผ้าคลุมไหล่
ทอผ้าคลุมไหล่
ครับ
ลายสาม ลายสามคือลายอะไรครับ
มันจะขึ้นแบบนี้แหละ มันจะขึ้นเห็นลายแบบนี้มันลายดอกแก้วอะไรประมาณนี้
ลายดอกแก้วแล้วทำไมต้องชื่อลายสามด้วยอะครับลายสองลายหนึ่งอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ลายสองก็มีอ่ะเนี่ยลายสอง
อ๋อ
ลายลาย
ตรงนี้มันดอกจะใหญ่
ลายสองมันมันจะดอกใหญ่ใหญ่
ไหนไหนไหนผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ อันนี้คือลายสอง
ครับ ดอกดอกมันจะใหญ่ขึ้น
ดอกมันใหญ่ อืม
ของเราจะทอ ช่วง จะใกล้หน้าหนาวละ เราก็ผลิตทิ้งทิ้งทิ้งไว้เลยตุนไว้เลย
อ๋อ ครับ
ช่วงหน้าหนาวปั๊บก็ออกขาย
อ๋อ ครับครับ明白明白，这个就是围巾的，围巾就是马上要过冬天了，所以他们就做这个。ถ้าสมมติว่านักท่องเที่ยวมาเนี่ยเขาก็จะเจอผ้าแบบหลากหลายฤดูหลากหลายแบบถูกต้องไหมครับ
มันมัน ครับ ครับ อย่างตัวนี้แล้วก็เราก็ผลิตก่อน
อืม
ก่อนจะฤดูมันจะมาถึง
อ่า พอถึงปุ๊บก็จะได้ขายเลย เข้าใจความหมายครับ เข้าใจความหมาย ครับก็ถ้าใครได้มีโอกาสมาที่ปัวน่านแห่งเนี้ยนะครับก็อ่าจะได้ความประทับใจอะไรหลากหลายกลับไปเนาะสำหรับตัวผมเนี่ยผมประทับใจเรื่องของ สภาพอากาศแล้วก็สิ่งแวดล้อมคือมันสวยมากและที่สำคัญคือ มันหนาวอะครับ มันหนาว มัน มันได้เห็นหมอกได้สูดอากาศธรรมชาติ ซึ่ง ในเมืองมันหาได้ยากอะ ทั้งๆที่ไม่ใช่หน้าหนาวนะ แต่ก็ได้รับอากาศบริสุทธิ์เข้าไปเต็มที่เลยครับ ได้เรียนรู้วัฒนธรรม ได้เห็นสิ่งที่มันแปลกตาใหม่ๆครับ啊，如果有有机会过来南湖这个地方啊，我觉得会给你们带来很多东西，就是假如说天气，这边的天气很很好很好，呼吸的时候就感觉很放松，因为你们可以呼吸闻得到水呀、天上啊、风啊，然后还有土、草、树这些可以放松，而且能能看到就是这边的人他们怎么生活，他们吃什么，他们要怎么住，而且有些人泰勒也是中国云南人，很久以前搬过来这个地方，所以他们在这里生活和现在在云南的生活完全是不一样的。我觉得应该过来看一下。